อ๋อ มันมีพระราชาตอบว่ามันมี มันมีไก่ไก่ป่าตัวหนึ่งที่ขันเป็นหัวหัวหน้า พระพระป่า
สกัดดาวรุ่ง
ใช้เปลืองนะอะไรมาเนี่ย
น้องงามสกัดดาวรุ่งอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ทำไมกำลังสนุก
ฮะ
ทำไมทุกวันนี้ สวดมนต์สวดกรไม่ไม่ค่อยจำเลยว่างั้นอ๋อมันมีไก่ตัวหนึ่งไก่ป่าฟังดีนะพวกเรานะไก่ป่าเขาจะขันตัวเดียวว่างั้น มันมีหัวหน้าทีนี้ไก่ตัวนั้นมันตาย มันขันเป็นเวลา แต่เดี๋ยวนี้มันตัวใหม่มาแทนแต่มันขันไม่เป็นเวลามันตื่นขึ้นมาดึกๆมันก็ขันไอ้ฤาษีหนุ่มตื่นขึ้นมาดึกก็อุ้ยจะสว่างแล้วมันอ่านดึกๆมันก็ง่วงนอน พอมันขันตอนสว่างแล้วมันก็มันหมดเวลาแล้วอย่างนี้เนอะ เออมันอยู่ที่ไก่นะว่างั้น นะ ทีนี้พอมาเจอ หญิงแพทย์สยา หญิงแพทย์สยามีชู้ ทำไมคิดไปอยู่บ้านสามีสักพักหนึ่งคิดถึงชายชู้ชายชู้มาอยู่ระหว่างกลางบ้านพ่อแม่เนี่ยเนอะเข้าใจไหมเนี่ย บ้านชายชู้อยู่ตรงนี้บ้านพ่ออยู่นี่บ้านพ่อสามีอย่างเงี้ยอยู่ สักพักหนึ่งคิดถึง ชายชู้ก็พักมาพักนี้แล้วก็กลับไปอย่างเงี้ย เออหญิงแพทย์สยาว่างี้นะนะ นะ แล้วก็ มาเจองูที่บอกว่าทำไมออกยากเข้าง่าย ตรงนั้นมันเขาเคยเป็นเศรษฐีมาก่อน ตายไปเป็นงู เออ เศรษฐีตนีตายไปเป็นงู แล้วก็เฝ้าสมบัติไง เออ เวลาเข้ามันเข้าง่ายเพราะว่าอยากจะกลับไปหาสมบัติตัวเองเวลาเข้าเลยเนอะ เออเวลาออกมันออกยากยากเพราะว่าหวงสมบัติไม่อยากจะออกเห็นไหม ให้ทำมันดีใจไปขุดเอานั่นน่ะ ขุดเอาทรัพย์สมบัติอยู่จอมปลวกนั่นน่ะว่างั้น นะ ไอ้ที่ อ่า กวางทำไมไปกินหญ้าใต้ต้นไม้อ๋อเพราะมันรวงผึ้งอยู่ข้างบนนั่นเลย รวงผึ้งมันหยดน้ำผึ้งลงมาว่างั้นมันหญ้ามันหวานมันริมๆมันน่ะ นะอยู่ในป่าหลงเยอะนะพวกเรานะ อาตมาเคยเห็นไปธุดงค์เนี่ยต้นนึงนี่มีรวง ไอ้ผึ้งเนี่ยนะ เป็นร้อยรังเลยนะแบบยาวๆนี่นะ ต้นไม้มันใหญ่มากนะ แค่มันโค่นล้มเลยสูงเท่านี้ ล้มแล้วนะเนี่ยสูงประมาณนี้แหละขนาดโค่นความใหญ่ของเขาน่ะนะนี่ปีนเถาวัลย์ข้ามนะ อยู่ในป่ามันใหญ่ขนาดนั้นนั่นแหละมันก็กระจายออกมาเยอะใช่ไหมล่ะไอ้ไอ้ ไอ้กวางเนี่ยมันก็กินลองไปไหนแล้วเงินเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากตรงนี้ นะ ทีนี้พระราชาก็ตัดสินความให้ไอ้ที่ไอ้ที่โจทย์ทั้งหลายนี่ต้องเสียให้พระราเสียให้คามณิจันทร์หมดนะ เพราะว่าคุณคุณแจ้งความเท็จนี่ เออได้ทั้งวัวได้ทั้งทรัพย์ นะ แล้วก็ไอ้ ไอ้ขุมทรัพย์ที่ งูไอ้ควายไอ้งูเขา เขาเฝ้าอยู่เนี่ย นะคามณิจันทร์ก็ไปขุดเอา แล้วก็มาสำนึกได้ว่าโอ้พระราชาเราประมาทไม่ได้เนาะว่างั้น นะคนเขามีบุญเขาถึงได้เป็นพระราชาว่างั้นนะสี่อย่างห้ามประมาทนะ นะไปวัดไปวาพวกเราก็อย่าไปนั่นนะพวกเรานะ เห็นพระหนุ่มๆหรือว่าเห็นพระงงเงื่อนๆหน่อยนี่อย่าไปอย่าไปคิดว่าเออเดินผ่านไปนั่นนะจะไปหาคนที่มียศมีตำแหน่งเยอะๆนั่นนะมีหรือว่ามีครูบาอาจารย์ดูลักษณะดีอะไรต่างๆไม่ใช่นะ ไฟก็เหมือนกันนะนิดหน่อยเราจะดับอย่างนี้ไม่ใช่ต้องรีบดับ อย่างท่านห้ามประมาท สี่สี่ประการนี้นะอันนี้คือพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องโกรธใช่ไหมเนี่ย มันยาวไปถึงนู้นเลยนะเออก็คิดเองเหมือนกันนั่นแหละคำในใจก็คิดเองส่วนมากนะพวกเรานะ นะ เอามาโอ้โห มันเป็นอย่างนี้กันทั้งหมดนะมันเป็นอย่างนี้กันทั้งหมด สมมตินะ สมมติว่ามีเชือกร่วงลงมากลางวงหนึ่ง นะหรือว่าไอ้พวกคนโยนเชือกลงมากลางวงเราจะคิดว่าไง งง เรามันค่อยๆคิดไหมล่ะ เอ๊ะอะไรนะ มองค่อยๆพิจารณาอะไรมีไหม ตกใจแล้วเดี๋ยวนั้นเลยนะพวกเรานะ มันคิดเร็วขนาดไหนจิตนะเอา เออมันเร็วขนาดไหน เราสร้างเองไหมเนี่ย เราคิดเองไหม เออคิดเองเออคิดเองเออเองหมดเป็นอย่างนี้หมดเลยนะเราแล้วมันมันคิดแล้วมันเร็วมาก นะที่ที่ต้องให้ทำสมาธิทำสมาธิเนี่ยเพราะว่าเราจะยับยั้งความคิดไง อะไรสามสี่นาที นะ ที่จริงมันเกิดจากเรามันมีผีสิง เนี่ย เอามาเขียนกลอนไว้กลอนหนึ่งนะธุดงค์เยอะแล้วเราก็เลยเขียนกลอน อาจารย์วีผีหลอกบอกให้รู้ ไว้เป็นครูสอนไว้ท่านวัยเก่า ว่าได้มีพระธุดงค์หลายองค์เจ้าพากันเข้าป่าช้าแสนน่ากลัว ในคืนแรกไม่รู้หมู่หรือจ่า ไม่รู้เป็นป่าช้าในคืนแรกนะ ไม่มีใครนำพาหรือว่ามอดหลับสบายปางตายไม่รู้ตัวพอรุ่งเช้าทุกคนคงสบาย แต่พอวันที่สองมองรอบข้าง ช่างอ้างว้างพาหนีคงไม่สาย พอมาคิดอีกทีคงน่าอายพระกลัวผีหนีไปคงอายคน ในคืนแรกผีไม่หลอกบอกในท่านทั้งกลางวันกลางคืนยืนอยู่บนคืนที่สองผีหลอกหลอกทุกคนแต่พอหลับผีก็หลับตามตามกัน กลางวันเห็นตอไม้เป็นตอไม้ กลางคืนเห็นเป็นผีนี่แสบสัน ใครกันแน่ที่หลอกหลอกทุกวัน อ้อตัวฉันนี่เองน่าเกรงกลัว มีผีโลภผีโกรธและผีหลง ผีทนงผีดีและผีชั่ว ผีไหนๆก็ไม่เท่าเจ้าดอกบัว ผีมีจริงยังต้องกลัวตัวเราเอ่ย ที่พูดอย่างนี้หมายถึงว่าอาจารย์ธุดงค์กลางคืน ไม่ได้เดินให้คนเห็นเหมือนทุกวันนี้หรอกเดินตามข้างทางนั่นนะโอ้ยรถก็จะเฉี่ยวจะชนเอานั่นนะ เขาไม่ได้เดินหรอกพวกเราก็เดินกลางคืนพระธุดงค์จริงๆนั่นนะ นะทำไมเดินกลางคืนน่ะเขามันไม่ร้อน พอเห็นป่าเขาก็แวะเข้าไง จากห่างจากหมู่บ้านประมาณสี่กิโลห้ากิโลก็จะแวะถ้ามีป่านะถ้าเข้าไปป่า แล้วมันคืนแรกมันไม่รู้เป็นป่าช้า ก็แขวนกดนอนไง หลับสบายดิ แต่พอตื่นเช้าขึ้นมามันมองอ๋อนี่เรานอนป่าช้านี่แล้วบางทีก็ไปนอนใกล้ๆกองฟอนนั่นที่เขาเผาผีนั่นแหละโอ้ยจะหนีก็หนีไม่ได้จะย้ายที่นั่นนะ เพราะกรรมฐานค้ำคออยู่ กลัวเสียฟอร์มกรรมฐาน คืนแรกผีไม่หลอกเลยนะ คืนที่สองทีนี้นอนตะแคงก็ไม่ได้กลัวผีมานอนข้างๆ กลัวผีมาจับตูด ต้องนอนหงายยังไงจะได้เห็นมันสารพัดน่ะนะ เข้าใจไหม พอหลับแล้ว ผีหลอกไหม ผีก็ไม่ได้หลอก สามวันนะรู้เลยโอ้ยแต่แต่คืนแรกทำไมไม่หลอกกับพี่น้อง คืนแรกทำไมไม่หลอก ไม่ได้คิด ไม่รู้ไม่ได้คิด เห็นไหมตกลงใครหลอก อันนี้อันเดียวจบเลยนะ พูดถึงเรื่องผีหลอกคำเดียวจบเลยนะ จบไหมเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยแหละ ไอ้ตอไม้เนี่ยนะเดินจงกรมมันเดินไปเดินมากลางวันนะมองเห็นก็เป็นตอไม้แต่กลางคืนเหลือไป ขนลุกซ่า เข้าใจไหมใครหลอก
ตัวเรา
โอ้ยมันน่าอายไหมพี่น้อง กิ่งไม้ใบไม้จะมันร่วงลงมากลางวันน่ะนะโครงคางเออก็เป็นกิ่งไม้ แต่มันลงกลางคืนเป็นอะไร
ผี
เป็นผี ไอ้รากไม้เราทำจงกรมจงกรมนะพวกเราจะมีภารกิจจุดจงกรมนั่งสมาธินะพระธุดงค์เนี่ย ถ้ามันทำไม่ไม่ไอ้ มันรากไม้ เราเดินข้ามไปข้ามมากลางวันเนี่ยนะมันก็เป็นรากไม้เนี่ยแต่พอกลางคืนนี่นะ เป็นอะไร งู ใครเป็นคนสร้างขึ้นน่ะ
ตัวเราจิตจิตเรา
เออ ผีนะถ้าเราไปตู่ว่าผีนะผีเขาร้องเขาโกรธเลยนะเขาร้องไห้เลยนะ เออ มันมีนิทาน ในพ่อค้าไปขายของ สมัยก่อนก็จะไปพักที่วัดนะ เออไปพักที่วัด เดี๋ยวนั่งกินข้าวกัน กินข้าวกันมีคนคนหนึ่งตดขึ้นมา ใครตด คุณนะก็มีใครตดสักคน คนหนึ่งเลยพูดว่าเออไม่มีใครตดก็ผีแล้วตด ไม่มีใครตดแต่ผีแล้วตดเหมือนกันผีมันร้องไห้เลยผีก็ไม่ได้ตดเหมือนกันผีไม่ตดเพราะว่าผีตดอย่างเงี้ยนะ เออผีเขาไม่ได้หลอกหรอกเขามีจริง เออแต่ถ้าเราไม่คิดนะอะไรนะเขามีจริงๆนะเขามาหาเราเนี่ยนะแต่เขาไม่เห็น ไม่ใช่เขาเห็นเขาเห็นเราแต่เราไม่เห็นเขา นะผียังมีจริงยังต้องกลัวตัวเราเลยนะเขาเห็นกับเราเลยแต่เราไม่เห็นเขามาทักเฉยๆแล้วก็ไปขู่เขาเนี่ย เนี่ย อย่างนี้ก็มี มันจะอย่างนี้นะ นั่นแหละทำไมต้องทำอย่างนี้อ๋อเพราะว่าเราไม่เห็นตัวเขา เขาก็เลยอยากขยับไปดูว่าฉันอยู่นี่นะทำไมคุณไม่เห็นฉันนะแต่มีสองสองประเภทที่เห็นก็คือหมาขอโทษขอโทษสุนัขกันนะหมาก็จะเห็นผี กับพระที่มีฌานแต่เห็นอย่างนี้เลย แต่จริงมัน